สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เอาใจวัยรุ่นสายเชฟโรเลตค่ะ วันนี้นะเนเน่ไปอ่านรีวิวมาลูกค้าอยากได้ใช่ไหมเนเน่จัดมาให้แล้วค่ะ คันนี้เพิ่งลง trailer มาเลยนะ สวยมากนะ คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า เนเน่ให้ดูเลย ให้ลูกค้าได้ดูจากคลิปได้ดูจากสายตาตัวเอง เดี๋ยวหาว่าเนเน่นะขี้โม้นะคะ ทุกคนค่ะ ให้ดูเลย กระจังหน้าสวยๆ ใสๆเลยนะคะ ตาไฟรมดำมาให้แล้วเรียบร้อย และที่สำคัญได้เป็นรถสีขาว เห็นลูกค้าน่ะชอบถามอยากได้สีขาว เนเน่จัดมาให้เลย และคันนี้เดิมทั้งคัน เดิมขนาดไหนขนาดล้อยังไม่แต่งอ่ะทุกคน แม็กนะคะเป็นแม็กอัลลอยจากเชฟโรเลตเลยนะ ส่วนยางค่ะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นฟรีลูกค้าไม่เสียตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้ และคันนี้ไม่ได้แค่ยางใหม่เพราะได้ฟิล์มใหม่ด้วยค่ะ รอบคันไปเลย นี่นะคะ ให้ดูด้านในไปเลย เพราะบอกว่าสวยมาก เพราะจะบอกว่าสวยมากทุกคน เนี่ยรอยอาร์คที่ประตูคือดีคือเลิศนะคะ เนี่ยเปิดให้ดูเลยเบาะก็คือสวยมากใช้งานน้อยมากนะทุกคนนะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเนเน่จะให้ดูเลขไมล์ด้วยเพราะเมื่อกี้เนเน่เห็นพี่ๆเขาขยับรถเนเน่เห็นเลขไมล์เนเน่ตกใจ พอเลขไมล์น้อยมากค่ะทุกคนค่ะคันนี้เลขไมล์น้อยมาก ใครที่ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าได้ป้ายแดงเพราะอะไร ราคาดีราคาถูกแน่นอนนะคะ คันนี้ถ้าใครอยากรู้ราคาติดต่อที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยเนเน่ขึ้นให้ยาวเป็นแถบอย่างนี้เลยนะคะ นี่ทุกคนดูความสวยของเขาแม็กไลเนอร์นี่คือสวยร่องรอยการบรรทุกหนักเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะไม่มี แทบจะไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักเลยนะคะ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้าง แต่บรรทุกหนักเนี่ยไม่มีแน่นอนหายห่วงอ่ะปั้มนี่ด้านหลังสวยๆเลยค่ะ โลโก้เชฟสีทองนะคะ เด่นออกมาจากตัวรถที่เป็นสีขาว ใครที่ชอบนะ ต้องโดนจริงๆ คันนี้เนเน่นำเสนอมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยต้องดูให้ครบนะ ภายนอกภายในห้องเครื่องนะคะ ตามเนเน่มาเลยจ้ะ ห้องเครื่องคันนี้กริบมาก นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ทุกคนเขายังสวยขนาดนี้เลยนะ ไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าล้างมาแล้วจะเป็นยังไงไปไวแน่นอนค่ะ คันหน้าเดิมๆค่ะ ไม่มีบิด ไม่มีโค้ง ไม่มีงอ และดูความสวยของห้องเครื่อง เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ คันนี้ กริบมาก ฝากระโปรงนะ เน่ๆให้ดูเลยเนี่ย รอยองรอยอาร์คนะคะ ความสวยของเขาอะตัวผ้ากันความร้อนคือดีไปหมดทุกคน คันนี้ดีมากๆนะคะ ใครที่สนใจนะ รีบเลยค่ะ รีบโทรมาเลย เบอร์โทรเนเน่ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ เบอร์โทรขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้ว ขอโชว์อีกอย่างหนึ่งได้ไหมคันนี้ภูมิใจนำเสนอจริงๆ ตามเนเน่มานี่ทุกคน ตามมานี่ ตามมานี่เลย นี่ ที่จะให้ดูคือตรงนี้ เลขไมล์ ทุกคนเห็นไหมไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็เห็นเนี่ยเห็นเป้า เลขไมล์แค่หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย มันดีมันจึ้ง
ไม่ต้องพูดมากจองเท่าไหร่คันนี้
คันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากมายเอาไปเปิดจองแค่ห้าร้อยอยากได้รีบโทรมาขึ้นให้แล้วเบอร์โทรด้านล่างไลน์ก็มี add มาคุย add มาจองสำหรับวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าคันนี้ต้องได้จองวันนี้แน่นอนนะคะไปแล้วทุกคนจ๋าใครอยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามารอรับสายแล้วนะวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้ะ
แล้วก็ต้องขออภัยด้วยรถเข้าใหม่ราคายังออกไม่ทัน
อ่าและถ้าสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ราคาตอนนี้น้องเพิ่งเข้าใหม่ขึ้นเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยราคาออกไม่ทันจริงๆแต่ถ้าอยากรู้อยากได้รีบโทรมาเปิดจองห้าร้อยติดตามราคาได้เลยเดี๋ยวมาอัปเดตให้
ติดตามกัน
ด้านล่างค่ะไป
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ